สวัสดีครับเพื่อนๆที่ผ่านทางมาทุกท่านวันนี้ผม Arm'Beyond นี้เกม Epic seven วันนี้ผมจะมาไกด์แนวทางการเล่นเกม Epic seven ในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็การสุ่มกาชาอัญเชิญ สามสิบ roll แรกเนี่ยควรหาตัวละครอะไรดี แล้วก็การที่เราจะขึ้นเลเวลตัวละครแรกของเราเนี่ยหกดาวเนี่ยเลเวลหกสิบเนี่ยควรเป็นตัวละครอะไรดี เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรับฟังกันเลย let's go มาที่เรื่องแรกที่ผมจะพูดนั่นก็คือการสุ่มกาชา สามสิบ ครั้ง การสุ่มกาชา สามสิบ ครั้งเนี่ยถามว่าได้มายังไงแล้วว่าปลดล็อกยังไงก็คือมาเริ่มกดกันที่การผจญภัยครับเพื่อนๆ ในการเปิดปลดล็อกเนี่ยการสุ่มคัดสรรเนี่ยหรือว่าสุ่มกาชา สามสิบ roll เนี่ยมันจะเปิดก็ต่อเมื่อเราเนี่ยเล่นไปถึงด่านหนึ่งขีดสี่นะครับเพื่อนๆแล้วก็บางคนเนี่ยที่เป็นน้องๆเนี่ยที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่เนี่ยมาถามเข้ามาในช่องผมเนี่ยแนวทางการเล่นเนี่ยก็ให้ follow ตามเกมเขาสอนไปเลยครับเพื่อนๆแล้วเราก็จะมาพูดถึงว่าการสุ่มกาชา สามสิบ ครั้งเนี่ยแรกเนี่ยเราควรหาตัวละครอะไรดี
Treasure your new connections.
พอเราผ่านด่านหนึ่งขีดสี่แล้วใช่ไหมครับเพื่อนตัวเกมเนี่ยก็จะมาถึงการอัญเชิญคัดสรรเนี่ยอัญเชิญคัดสรรเนี่ยของรหัส ไอ ดี ผมเนี่ยไม่มีแน่นอนเพราะว่าผมเนี่ยได้เล่นไปนานแล้ว แล้วก็อัญเชิญไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าผมเนี่ยได้ทำการเอารหัสใหม่เนี่ยไปเล่นแล้วก็ไปศึกษาให้เพื่อนดูเลยว่าควรหาตัวไหนดี ตัวแรกเนี่ยที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยแล้วก็มีในตู้นี้ด้วยก็คืออิเซเลีย อิเซเลียไม้เนี่ยถามว่าดียังไง แล้วก็ควรหาในการสุ่ม สามสิบ ครั้งยังไงเนี่ย อย่างแรกคืออิซิเลียไม้เนี่ย skill ที่สองของอิซิเลียไม้เนี่ยเป็น skill ที่ไว้ลด cooldown skill ของเพื่อนๆเนี่ยทั้งทีมเลยแบบล้าง cooldown แบบหมดจดเลย แล้วก็ cooldown แค่ห้า turn แล้วก็เป็นตัวเดียวด้วยที่มีล้าง cooldown ในเกมนี้นะครับเพื่อนๆถามว่าควรเอาอิซิเลียไปทำอะไรอิซิเลียเนี่ยถ้าเอามาเนี่ยคุ้มแน่นอนเพราะว่าคอนเทนต์ พี วี อี เนี่ยอิซิเลียเนี่ยลงได้เยอะมาก เช่นการลง hunt ของ hunt golem หรือว่าการลงบอสต่างๆเนี่ยบอสแมลงบอสนู่นบอสนี่เนี่ยใช้อิซิเลียเยอะมากครับเพื่อนๆเป็นตัวละครแรกที่ควรหาให้ได้ในการสุ่ม สามสิบ ครั้งนะครับเพื่อนๆแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งที่ผมจะไม่แนะนำเนี่ยก็คือ Secret ถามว่า Secret เนี่ยดียังไง Secret เนี่ยเป็นตัวละครที่ไว้ตีมังกรได้ถึงชั้นสุดท้ายก็คือชั้น สิบสาม ชั้น สิบสามเนี่ยพิเศษยังไงก็คือชั้น สิบสามเนี่ยถ้าตัวละครที่เราเอาไปลงมังกรเนี่ยไม่ไม่ติดเอฟเฟกต์เลือดไหลหรือว่าติดเอฟเฟกต์เกินสามอันเนี่ยบอสมังกรเนี่ยจะไม่ตีตัวแรกของเราครับเพื่อนๆตัวแรกของเราเนี่ยส่วนมากทุกคนเนี่ยก็จะใส่ไปตัวแท้งแน่นอนว่าถึกเนี่ยตีไม่ตายสักทีครับเพื่อนๆทำให้ทีมเราเนี่ยทั้งสามตัวเนี่ยเป็นตัว damage ทำให้ตัว damage เราเนี่ยสามารถล้มมังกรได้ก่อนมังกรเนี่ยเข้า turn ในการสร้างเกาะครับ แต่ว่าเอาตัวอื่นแทน Secret ได้ไหม ก็จะเป็นตัวของ Alexa แต่ว่าทุกคนอย่าลืมว่าเดี๋ยวผมจะมาไกด์นิดนึงว่าทุกคนอย่าลืมว่า ถ้าเราเอาตัวของ Alexa มาเนี่ย Alexa เนี่ยเป็นตัวละครสามดาว แล้วก็ การทำของเนี่ยต้องยากกว่าตัวละคร Secret แน่นอนอยู่แล้วครับเพื่อนๆ เพราะว่า stat การหิวของเนี่ย stat ที่จะได้แทนแบบแทน damage ของตัว Secret เนี่ยก็ค่อนที่ค่อนข้างที่จะทำยากแล้วก็ ค่อนข้างที่ต้องการ stat อย่างมากเลยครับ ส่วน น้องๆอาจบางคนอาจสงสัยว่าพี่ครับผมอัญเชิญสามสิบครั้งแล้วเนี่ย ผมได้ Secret ไปแล้ว เอ้ยไม่ใช่ผมได้อิซิเลียมาแล้วเนี่ย แล้วก็ผมจะสุ่มหาตัวอื่นเนี่ยได้ไหมแต่ว่าผมเสียดายในการเลือกอิซิเลียมาเนี่ย ให้น้องๆเนี่ยสังเกตตรงที่บันทึกผลลัพธ์การอัญเชิญนะครับบันทึกผลลัพธ์การอัญเชิญเนี่ยจะเป็นการที่สมมติ ผมเนี่ยอัญเชิญแล้วผมได้ตัวของอิซิเลียแล้ว ผมกดบันทึกไปเสร็จปุ๊บ แล้วผมยังอยากลุ้นอีกว่าตัวละครอื่นเนี่ยที่ผมจะสุ่มเนี่ยผมจะได้ตัวของ Secret ไหมในการที่แบบเราตัดสินใจนะครับ เราก็กดบันทึกของอิซิเลียไปก่อน แล้วเราก็สุ่มไปเรื่อยๆ จนกว่าได้จะได้ตัวละครที่เราแบบอยากได้ พอมาถึงสุดท้ายเนี่ยเรากดยืนยันเนี่ยเขาก็จะให้เลือกว่าเราจะเลือกอัญเชิญที่เราบันทึกไว้ที่มีตัวอิซิเลีย หรือว่าอัญเชิญที่ มีตัวอื่นตัว roll สุดท้ายเนี่ยที่เราเลือกมาเนี่ย ว่าเราจะเลือกตัวไหน เช่น ผมสุ่มมา roll แรกผมได้อิซิเลีย ผมอาจจะกดบันทึกไว้แล้วผมสุ่มไปเรื่อยๆสามสิบ roll ผมได้สมมติสุดท้ายเนี่ยผมได้ Secret มา ผมก็กดยืนยันไปแล้วผมก็มาตัดสินใจอีกทีว่า ผมจะไปด้านของ พี วี อี ของอิซิเลีย หรือว่าจะไปด้านของการตีมังกรในการหาของตีมังกรเนี่ย ก็ได้ทั้งสองตัวเลยครับเพื่อน แล้วก็แนวทางการเล่นเกมนี้เนี่ยก็คือแนวทางการเล่นเกมนี้ง่ายๆคือเราต้องหาตัวละครที่เอาไว้ฟาร์มเด็ก แล้วก็เป็นตัว damage ในของเกมนี้ด้วยทำให้เราเนี่ย ผ่านด่านไปได้ไกลๆครับ หาเพชรได้เยอะๆ แล้วก็ หาตัวตีมังกร หาตัวตี พวก hunt ในการฟาร์มของให้กับตัวละครเราให้ตัวละครเราเก่งมากขึ้น ให้ตัวละครเราแบบสู้ พี วี พี ได้หรือว่าผ่านด่านได้ดีๆ ต้องขึ้นอยู่กับของครับเพื่อน แล้วก็มีตัวละครหนึ่งที่ผมจะมาแนะนำเป็นตัวละครที่ฟาร์มแล้วก็เป็นตัว damage ที่ดีมากๆหนึ่งตัว ให้เพื่อนสังเกตตรงที่มอนโมลซี่เนี่ยหรือว่าเมาส์ผมชี้ดูตรงด้านซ้ายมือของเกมนะครับ กดเข้าไปเลย ตัวละครนั่นน่ะคือทีเอเลแสงผู้รักอิสระ ถามว่าทีเอเลแสงเนี่ยดียังไง แล้วก็เก่งยังไงเนี่ยหนึ่งคือตัวของเธอเนี่ยสามารถเอาไปฟาร์มเด็กได้ เพราะว่า skill ของเธอเนี่ยเป็น skill หมู่ของสำหรับ skill ที่สองเป็น skill ตีหมู่ แล้วก็การรับเธอเนี่ยก็ไม่ได้ยากเห็นไหมครับว่าเคลียร์ด่านสองขีดสองในห้องสมุด อาร์คโซลุเนี่ยก็ได้ตัวเธอมาแล้ว แล้วก็ทีเอเลแสงเนี่ยพิเศษอย่างหนึ่งคือตัวเกมเนี่ยได้อัพ skill เนี่ย ทุก skill เนี่ยเต็มหมดแล้ว แล้วก็มีแต่เราว่าเราเนี่ยทำให้เธอเนี่ยขึ้นหกดาว แล้วก็เป็นตัวละครที่ผมจะมาแนะนำในการขึ้นหกดาวตัวแรกๆเลยเพราะว่าเป็นตัว damage ของเกมของเกมเนี่ยแจกมาให้ครับเพื่อนๆ แล้วก็หลักการในการเล่นเกมนี้เนี่ยเราควรขึ้นตัว damage ขึ้นหกดาวเนี่ยตัว damage ก่อน ตัวที่สองเนี่ยคือตัว support ครับเพื่อนๆ ตัวที่สามเนี่ยอาจจะเป็นตัว damage ไม่ก็ตัวเป็นตัวแทงก็ได้ครับเพื่อนๆในการทำขึ้นหกดาว ส่วนบางคนอาจจะสงสัยว่าพี่ครับผมโชคร้ายมากเลยสุ่มสามสิบ roll เนี่ยผมไม่ได้ตัวไหนเลย ไม่ได้ทั้ง Secret แล้วก็อีซีเลียเลยเนี่ยผมควรที่จะรี ไอ ดี ยังไงดีครับ การรี ไอ ดี เนี่ยให้กดมาตรงที่ไอตัวเป็นน้ำสีน้ำเงินน้ำเงินสามสี่เหลี่ยมนี่นะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วก็มาตรงที่ตั้งค่าฟันเฟือง เราให้กดตรงที่ reset server นะครับ reset server เนี่ยเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเมื่อถ้าเรา re ไอ ดี เนี่ยเราก็พิมพ์ชื่อของเราเข้าไปเลย เช่น ไอ ดี ของผมเนี่ยชื่อว่าพี่ซีดเนี่ยมันสั่นเนี่ยผมก็พิมพ์เข้าไปเลย แล้วกดยืนยันเนี่ยเขาก็จะ reset ไอ ดี ให้เราหมดทุกตัวแล้วเราก็เริ่มไปเล่น เริ่มไปเล่นแบบตั้งแต่แรกเลยในการดู prologue ทั้งหมดเลยครับ ดูพวกทั้งหมดแล้วก็เป็นเหมือนการเริ่มเล่นเกมใหม่นะตั้งแต่แรกแล้วก็สุ่มสามสิบครั้งใหม่นั้นนั่นแหละครับเพื่อนๆส่วนสิ่งที่ผมไม่แนะนำให้ทำเลยก็คือการลบบัญชี การลบบัญชีเนี่ยคือการที่เราลบบัญชีของเราหายหมดเลยก็คือหนึ่ง ไอ ดี เราเนี่ยสามารถเล่นได้หลายเซิร์ฟ ถ้าเราลบบัญชีเนี่ยทุกเซิร์ฟของเราเนี่ยก็จะหายไปหมดเลยครับเพื่อนๆ ส่วนอันที่สองที่ผมจะมาไกด์ให้กับผู้เล่นใหม่เนี่ยก็คือการสุ่มแสงจันทร์ สุ่มแสงจันทร์เนี่ยไม่ได้สุ่มแสงจันทร์เนี่ยการเลือกแสงจันทร์เนี่ยให้เพื่อนๆมาสังเกตตรงที่มุมด้านขวามือนะครับเขาจะมีคำว่าอันความสัมพันธ์แห่งแสงจันทร์มันจะอยู่ด้านขวามือของเกม ถ้าเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะมี quest ให้เราเลือกตัวละครแสงมืดหนึ่งตัวฟรีๆเลย แล้วตัวแสงมืดที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยก็คือวิวเดตวิวเดตเนี่ยเก่งที่สุด แล้วก็พวกแนะนำแสงมืดว่าตัวไหนดีดียังไงเนี่ยผมก็ทำคลิปไว้หมดแล้ว แล้วก็คลิปพวกการฟาร์มเพชรการขึ้นเลเวลเร็วๆเนี่ยผมก็ทำคลิปไว้หมดแล้วเดี๋ยวผมจะแปะพวก playlist เนี่ยไว้หลังคลิปแล้วกันนะครับเพื่อนๆเอาละครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปการไกด์สำหรับเล่นเกมนี้ให้ฟังนะครับหนึ่งคือเราเนี่ยได้ทีเลแสงแล้วเรามีเนี่ยเรามีตัวฟาร์มแล้วใช่ไหมครับเพื่อนเรามีฟาร์มเด็กฟาร์มเลเวลแล้ว เราก็ไปหาตัวละครที่สองมาก็คือมีสองทางเลือกก็คือหนึ่งคือ ตัวของอิซิเลียอิซิเลียเนี่ยพิเศษในการลง พี วี พี วี พี วี อี พี วี อี เกือบทุกอันเลยอิซิเลียเนี่ยเก่งมากๆส่วนถ้าสำคัญหน่อยสำคัญรองลงมาหน่อยก็คือการหาของสำคัญเท่าๆกันนั่นแหละเท่าๆอีซิเลียแหละแล้วแต่คนชอบครับเพื่อน สำคัญลงมาหน่อยก็คือ Secret Secret เนี่ย เป็นตัวละครที่เอาไว้ลงเป็นตัว damage ได้ด้วยแล้วก็เป็นตัวละครไว้ลงมังกรลงมังกรเนี่ยสำคัญยังไงก็คือเราเนี่ยจะได้ของ ในการใส่ให้ตัวละครเราเนี่ย ทำให้ตัวละครเราเก่งมากขึ้นครับเพื่อนๆ สำหรับเซตของเซตของมังกรเนี่ยมันเป็นเซต speed แล้วก็เซต critical เนี่ยเซต speed เนี่ยสำหรับเซต end game เนี่ยส่วนมากคนจะใส่เซต speed เยอะแล้วก็เซต critical เนี่ยเยอะมากๆครับเพื่อนๆถ้าเราหาพวกตัวของ Secret มาได้ก่อนเนี่ยมันก็จะทำให้เราแบบลงมังกรได้ไม่ยากเย็นขนาดนั้นครับเพื่อนๆ ส่วน อันดับสามที่ผมให้ควรเน้นเลยเนี่ยก็คือ เน้นไปที่ การฟาร์มการขึ้นเลเวลของตัวละครเราหนึ่งก็คือการขึ้นเลเวลของตัวละคร พวก damage ก่อนเป็นหลักเลยส่วนตัวที่สองเนี่ยเป็นตัวละคร พวก heal ตัวละครพวก heal เนี่ยเราถามว่าเราได้มาจากไหนได้บ้างก็คือได้มาจากการทำ quest สำหรับน้องมอนโมเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้ซึ่งมีตัว heal ที่ดีมากๆหนึ่งตัวก็คือแองเจลิกแองเจลิก้าเนี่ย แล้วก็การทำ quest ของเธอเนี่ยก็ไม่ได้ยากมาก แล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆที่เล่นใหม่เนี่ยควรหาตัวเธอมาใช้แล้วก็ทำ quest เนี่ยก็แจกตัวละครมากมายเนี่ย แถมแจกอเล็กซ่าด้วยถ้าสำหรับคนที่เลือก ตัวของอีซิเลียไปนะครับเนี่ยตัวอเล็กซ่าในการลงมังกรก็มีเหมือนกัน อันดับสามก็คืออันดับสี่ก็คือการ หาแสงมืดการทำ quest แสงมืดสำหรับ quest แสงมืดเนี่ย เพื่อนๆก็ทำทำไปจะมายากติดมายากแค่ quest เดียวก็คือสอง quest ก็คือ quest การลง arena ให้ถึง rank master กับการทำ quest map ยากเนี่ยให้ดาวครบทุก map ก็ทำทำไปครับเพื่อนๆไม่ต้องรีบมากแล้วก็ตัวละครที่ผมให้ควรเน้นเนี่ยก็คือเป็น ตัวของวิลเดตเก่งมากๆในการลง พี วี อี แล้วก็ พี วี พี แล้วก็มีการตายเกิดด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมบางคนอาจจะว่าไม่อยากได้วิลเดต อยากได้ตัวอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมแปะคลิปให้เป็นทางเลือกแล้วกันว่าตัวอื่นเนี่ยเก่งยังไงแล้วก็ใช้ในด้านไหนได้บ้างเนี่ยผมทำคลิปไว้หมดแล้วครับเพื่อน แล้วก็ ถ้าผู้เล่นใหม่เนี่ยมีข้อสงสัยว่า ควรเล่นยังไงหรือว่าดูคลิปนี้จบแล้วยังสงสัยอยู่ว่า แนวทางการเล่นเนี่ยเป็นยังไงอีกเนี่ยก็เม้นไว้ใต้คลิปนี้ไว้ก็ได้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาตอบทุกคนเลยครับเพื่อนๆ คลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงแค่นี้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับเพื่อนๆบ๊ายบายจ้า